จังหวัดกาญจนบุรีประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการวิจัยและพัฒนาต้นแบบเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนระหว่างคนกับช้างป่านายเชษฐ์ สิทธิสินเจ้าพนักงานป่าไม้อาวุโสผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและภาคเอกชนร่วมกิจกรรมโครงการวิจัยและพัฒนาต้นแบบเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนระหว่างคนกับช้างในประเทศไทยและโครงการจัดการความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างโดยมีธรรมชาติเป็นพื้นฐานในพื้นที่ป่าตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อขับเคลื่อนการสร้างระบบและองค์ความรู้เพื่อการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับช้างป่าในพื้นที่ที่มีปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่าทั่วประเทศดำเนินงานวิจัยและสร้างกลไกความร่วมมือระหว่างชุมชนและรัฐเพื่อคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างป่าด้วยปัญหาช้างป่าที่ออกนอกพื้นที่อนุรักษ์กำลังขยายตัวและส่งผลกระทบต่อประชาชนมากขึ้นเกิดความเสี่ยงต่อความปลอดภัยของช้างป่ารวมถึงชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่เกษตรกรรมที่ช้างป่าขยายพื้นที่เดินทางออกหากินภายในงานมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำเสนอการพัฒนาเครื่องมือในการจัดการช้างป่าที่เป็นนวัตกรรมใหม่เพื่อการจัดการช้างป่าอย่างยั่งยืนได้แก่นวัตกรรมการปรับเปลี่ยนกาแฟวนเกษตรเพื่อการอยู่ร่วมกับช้างป่านวัตกรรมการเงินและคาร์บอนเครดิตส่งเสริมการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับช้างป่าการพัฒนาผลิตภัณฑ์กาแฟที่ยกระดับคุณภาพเพิ่มมูลค่าสินค้าผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับช้างและสัตว์ป่ารวมถึงการปรับเปลี่ยนสู่วนเกษตรเพื่อการอยู่ร่วมกับช้างป่าอย่างยั่งยืน
ผู้ว่าท่านได้ออกคำสั่งจัดเตรียมคณะทำงานโดยข้อที่1ก็คือจัดทำการศึกษาหาจำนวนช้างและก็แหล่งที่อยู่ของช้างจำนวนช้างแล้วก็พื้นที่ที่ถูกทำลายนะครับอันที่2ก็คือเป็นเรื่องของการวางแผนป้องกัน เหตุที่จะเกิดขึ้นอันที่3ก็คือเป็นเรื่องของนวัตกรรมนะครับมีการใช้เทคโนโลยีหรือปรับเปลี่ยน พฤติกรรมการกินการอยู่อาศัยนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของกองทุนมูลนิธิตอนนี้กำลังอยู่ในการปฏิบัติก็คือตอนนี้ก็คือแยกออกมาเป็น คณะทำงาน ทั้ง4ด้านนะครับ
คือนำปัญหาของพื้นที่เข้าสู่คณะวิจัยนะครับแล้วก็สะท้อนปัญหาของพื้นที่ให้ทีมวิจัยทราบ แล้วก็สะท้อนความต้องการของชุมชนนะครับ ให้กับทีมวิจัยในขณะเดียวกันผมก็จะเป็นผู้นำตัว งานวิจัยเนี่ยเข้าสู่ชุมชนนะครับว่าถ้าเกิดมีช้างเข้ามาเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับในทีมวิจัยก็มีพูดถึงการปรับเปลี่ยนพืชนะฮะเพื่อแก้ปัญหาเรื่องช้างบุกรุกเพราะว่าเรามองช้างนะครับว่าเป็นสัตว์ที่ต้องการอาหารในขณะเดียวกันคนที่อยู่ในพื้นที่ก็ต้องการอาหารเหมือนกันนี่ต่างฝ่ายต่างต้องการอาหารเราจะทำยังไงให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ด้วยกันได้นะครับเราก็มีการแก้ปัญหากันได้ว่า เมื่อช้างต้องการอาหารเราสร้างอาหารให้ช้างเมื่อคนต้องการอาหารสร้างอาหารให้คน โดยที่มีข้อแม้ว่าอาหารคนช้างต้องไม่กิน อาหารช้างคนก็ไม่กินนะต่างฝ่ายต่างอยู่ เมื่อช้างมีอาหารคนมีอาหารก็จะไม่มีการรบกวนกันนี่เป็นแนวความคิดเบื้องต้นของชุมชนที่เกิดขึ้นฮะ